สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้าน RICHYMOM นะคะ วันนี้รีวิวเป็นกระโปรงสีดำผ้าเกาหลีนะคะ ความยาวจะเป็นสามระดับนะคะ เริ่มที่ตัวที่ยาวที่สุดนะคะ ตัวแรกตัวด้านนี้นะคะจะเป็น ทรงหกชิ้นนะคะ ตีเกต สองจุดตรงนี้ก็เลยเป็นหก หกชิ้นนะคะ หน้าสาม หลังสามนะคะ วันนี้จะไม่ได้กลับด้านหลังให้ดูนะคะ เพราะทั้งสามแบบด้านหลังเหมือนกันค่ะ ต่างกันแค่ด้านหลังจะไม่ได้รีดเป็นเพชรตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า ตัวแรกตัวแรกนะคะ ความยาว สามสิบแปด นิ้วค่ะ ตัวนี้ยาวที่สุดเลยนะคะ ด้านในมีซับในค่ะ เหมือนเดิม เป็นสีดำทั้งสามแบบเลยนะคะ ตัวที่เอ่อตัวแรกนะคะ คล้ายๆทรงหางปลาค่ะ คือจะมาคอดตรงนี้แล้วก็ปลายบานนะคะ นิดเล็กน้อยค่ะ ตัวที่สองความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้ความเอ่อเป็นแบบแปดชิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ด้านหลังไม่ได้รีดเพชรแต่มีระบายเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะแต่งระบายค่ะ แล้วความยาวเขาก็จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ ทรง เอ ค่ะ ส่วน ตัวสุดท้ายตัวที่สามนะคะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวที่สองเลยค่ะ แต่ว่าต่างกันตรงที่ไม่ได้แต่งระบายนะคะ แปด เอ่อ หกชิ้นเหมือนกันค่ะ หนึ่ง เออ โทษค่ะ เป็นแปดชิ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สีดำ ตัวนี้ความยาวเขาจะอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วนะคะ จะสั้นกว่าตัวอื่นค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นทรงตัวยาวนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้เขาก็จะแต่งเป็นเฉียงๆ เพียงแต่ตัวนี้คือไม่ไม่ได้ทำระบายนะคะ ตัวนี้เขาจะมีเป็นระบายฉลุอย่างนี้ค่ะ ด้านหลังเหมือนกันแต่ไม่ได้รีดเพชรค่ะ ปลายก็จะเป็นทรง เอ เหมือนกัน ความยาวต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ส่วนรอบเอวนะคะ ทั้งสามตัว เริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ สามารถยืดสุดได้ถึง สามสิบหก นิ้ว และ สี่สิบ นิ้วนะคะ ส่วนถ้าลูกค้าเอว สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นะคะ จริงๆแล้วสามารถใส่สามตัวนี้ได้ แต่ว่าจะเน้นสะโพกมากๆค่ะ กว่าตัวที่เป็นทรงตรงค่ะ เพราะทรงตรงเขาจะทำเป็นตรงลงมาเลย จะมาเน้นตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าที่เอวใหญ่ อาจจะถ้าถ้าลูกค้าไม่ชอบรัดรูปตรงสะโพก แล้วก็ข้อตรงนี้เน้นเน้นตรงก้นมากนะคะ ก็จะไม่แนะนำเป็นทรง เอ นะคะ จะแนะนำเป็นทรงตรงให้ลูกค้าค่ะ แต่จริงๆแล้วเอวสามารถยืดหยุ่นตามตัวได้เลยค่ะ ราคานะคะ ราคา ราคาเดิม แต่สินค้ามีการปรับขึ้นราคามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ นะคะ ขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท มีบริการก็ให้ฟรี ฟรีส่ง ฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมค่ะ สามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ ค่ะ หรือเป็นอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ นะคะ ถ้าสนใจสีดำนะคะ แล้วก็เน้นการใช้งานยาวๆนะคะ ติดต่อแม่ค้าเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ